อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ย เบิดแต่ลำทาง
ถ้าย้อนไป สามสิบ กว่าปี โฆษกที่เป็นขวัญใจคนอีสานในเมืองหลวง ไก่ฟ้าดาดวง หรือนายทองอินดาดวง เกิดที่บ้านโนนเรือตำบลหนองบัว อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ มีโอกาสได้มาจัดรายการวิทยุในกรุงเทพ ในรายการเพลินใจไทยอีสาน ซึ่งมีลูกเกดเมืองสกลผู้นำทีม ร่วมด้วยสัมพันธ์ดาลิง และกะไก่ฟ้าดาดวง นอกจากจัดรายการวิทยุแล้วยังมีความสามารถในการแต่งเพลง ก่อนล่ำให้นักร้องดังๆหลายคนห้องบ่ว่าสิเป็นสิริพรอำไพพงษ์สาธิตทองจันทร์ไกรสอนเรื่องศรีโดยใส่ชื่อว่ากอไก่ใจเดียว แล้วหลังจากนั้นไก่ฟ้าดาดวงกับพันตัวเองขยับไปเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำบาง อัดเสียงล่ำและเสียงเพลงหลายชุดบ่ว่าสิเป็นศรีสะเกษกันเองล่มซาคนอกหัก สมน้ำหน้าตัวเองขอเป็นอ้ายหักไก่ฟ้าว่อนแฟนหนุ่มหน้าสัญญาน้อง ไก่ฟ้าดาดวงโลดแล่นในวงการลูกทุ่งหมอลำประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก พ่วมกำลังสิรุ่งแต่ต้องมาร่วง เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ขับรถแสลกส้นกับต้นไม้เส้นทางอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ฝากไว้แค่เสียงเพลงกับเสียงล่ำพอให้ได้เล่าขานเป็นตำนานอีสานบ้านเฮา
ตื่นางคิดบ่พอ